สวัสดีเพื่อนสมาชิกเพจ วอแหวนท่านชายทุกท่านครับ เช้านี้พาเม็ดยอดนะครับ ทับทิมพม่าบ่อโมกกเม็ด วี ไอ พี มาฝากเพื่อนสมาชิกกันอีกสักชิ้นหนึ่งนะครับ สำหรับคนที่ชอบเม็ดคุณภาพเกรดสวยๆนะครับ ชิ้นนี้ไม่ผิดหวังนะครับ ทับทิมพม่าบ่อโมกกเนื้อแก้วครับ สตาร์กิมบ่อเสี่ยงเหลือกินเหลือใช้ตามหลักความเชื่อของภาคเหนือ เม็ดนี้เนื้อแก้วสวยงามทีเดียวนะครับ ไซส์ สิบเอ็ดจุดหนึ่ง กะรัต หน้าเนียนไร้ตำหนิครับ มีรอย ลายไทยภายในสวยงาม มีขา มีสตาร์วิ่งรอบเม็ดครับ สิบเอ็ดจุดหนึ่ง กะรัต เกรด วี ไอ พี ชิ้นนี้ เป็นชิ้นที่สวยที่สุดในร้านณตอนนี้นะครับ เป็นชิ้นที่สวยที่สุด สนใจ โทร ศูนย์ แปด เก้า หก สี่ หก แปด เก้า เจ็ด เก้า ครับ ขอเสนอชิ้นนี้ สามหมื่นห้าพัน บาทครับ สามหมื่นห้าพัน บาท เพื่อนสมาชิกได้ทับทิมเกรดคุณภาพสูงเลยนะครับ ชิ้นนี้เหมาะสำหรับเถ้าแก่ผู้บริหารผู้นำ หรือนักสะสมนะครับ เกรดนี้ถือเป็นทรัพย์สินเก็บสะสมได้เลยครับ นานวันก็ทรงคุณค่าและราคาสูงขึ้นแน่นอนครับ ขอบคุณเพื่อนทุกท่านที่ติดตามกันครับ สวัสดีครับ ลูกค้าถุงก็เข้านะครับ แหวนก็ขายถุงก็ขาย สวัสดีครับ